ครับ สวัสดีครับนะครับ ครูก็จะมี ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะทำให้ทศนิยมเนี่ยมีตำแหน่งเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ถูกต้องกันก่อนนะครับ จำนวนนับนะ กรณีนะครับ เราจะทำจำนวนนับให้กลายเป็นทศนิยมทำอย่างไรนะครับ สมมุติเรามีสามนะฮะ สาม ทำอย่างไรให้กลายเป็นทศนิยมครับ อ่านำสามที่เป็นจำนวนนับนี่แหละครับเติมจุด สมมุติว่าทำให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราก็ใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัวนะครับ ทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็ใส่ศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัว ทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็ใส่ศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดทำอย่างไรให้กลายเป็นทศนิยม ก็นำสิบเจ็ดจำนวนนับตัวเดิมนี่แหละครับ ใส่จุด ทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งโดยการเติมศูนย์ต่อท้ายสองตัว แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูแบบทศนิยมบ้าง สี่จุดหนึ่ง กรณีนี้นะครับกรณีนี้นะครับเป็นทศนิยมอยู่แล้วนะครับหนึ่งตำแหน่ง สี่จุดหนึ่ง ทำอย่างไรให้กลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งครับ ก็ สี่จุดหนึ่ง เติมศูนย์ต่อท้ายไปเลยนะครับแค่นี้นะครับกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วนะครับ ต่อไป ห้าจุด สองหก ทำอย่างไรให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ก็นำ ห้า จุด สองหก นี่แหละครับ ใส่ศูนย์เติมท้ายไปอีกหนึ่งตัวกลายเป็น ห้าจุดสองหกศูนย์ กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วครับตอนนี้อ่า นี่คือแบบที่ถูกต้องนะครับ ทั้งกรณีที่เป็นจำนวนนับทำให้กลายเป็นทศนิยม หรือจากทศนิยมอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มตำแหน่งเข้าไปนะครับ นักเรียนก็ลองสังเกตดูนะครับไม่ยากนะ อ่าต่อไปเรามาดูแบบที่ผิดกันบ้างนะครับ แบบที่ผิดอย่างเช่น ห้าสิบห้า บางคนนะครับอาจจะนำห้าสิบห้าเนี่ย ไปเติมศูนย์เลยนะครับ ซึ่งถ้านำจำนวนนับนะ มาเติมศูนย์ต่อท้ายแบบนี้ผิดนะครับ ผิดนะครับ ไม่เท่ากันนะ ห้าสิบห้า กับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ต้องใส่จุดก่อนนะครับ ผิดนะ ส่วนแบบที่ผิดของทศนิยม อันนี้เห็นกันบ่อยมากนะครับ สิบสองจุดสี่ บางคนครับ ไปเติมศูนย์ ด้านหน้าแบบนี้ กลายเป็น สิบสองจุดศูนย์สี่ ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องเติมศูนย์ต่อท้ายอย่างเดียว นะครับ ห้าจุด ศูนย์เจ็ด ทำอย่างไรให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ บางคนทำผิดครับ ก็ ห้าจุด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปเติมศูนย์ด้านหน้านะครับ ต้องเติมศูนย์ต่อท้ายเท่านั้นนะครับ อ่า นี่ก็คือแบบที่ผิดนะครับ ก็ทริปนะครับ ในการทำทศนิยมให้มีตำแหน่งเท่ากัน ก็ประมาณนี้ครับ